สวัสดีครับ วันนี้เมื่อวานเขาครับผม นา แม่นะครับ สิบกว่าไร่ครับ วันสิบหกสิบเจ็ดไร่ครับผม สีเขาปลูกก็สีประมาณที่เอามาตอนนี้สีปลูกสิบห้าครับ เขาปลูกสิบห้าปุ๋ย สิบห้าถุงครับ นะครับ เริ่มว่างกันแล้วครับเมื่อกี้ผมแบกแล้วครับ ลุงของนางลุงสองคนครับสองเครื่อง นะครับ แล้วก็ ปลูกอยู่ทั้งรถครับ สิทยอยแบกไปครับตอนนี้สายแบกมีคนเดียวครับแต่มีสองคนครับ แต่ว่านายคนหนึ่งแล้วเข้าบ้านไปเอาน้ำมันครับ มันมาใส่เครื่องครับผม นี่พลน้ำกันสามเครื่องครับผม เดี๋ยวสิย่างแบก ถุงเข่าลงไปครับระยะบ่ไกลหรอกครับ ประมาณร้อยเมตร ร้อยเมตรถึงสองร้อยเมตรครับคุณ ครับ เดี๋ยวแบก ถุงเข่าลงไปเดี๋ยวสิไทย เครื่องว่านในเมืองครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปแล้วครับ สายแบกมาโทษแล้วครับสายแบกสายแบกอีกหนึ่งคนครับผม
ใส่ก็ว่าบ่เอาใส่รถเก๋งมา
ใช้รถเก๋งได้รถกระบะก็มีอยู่
ใส่ไว้ในเครื่องเอานี่กูเอาไปหลัดบ่ผม
สามเครื่อง ประมาณสามเครื่องครับ นะครับสายแบก
แม่นเดี๋ยวสามหน่วยเลยต้อง
มึงเติมพลังไปดิ
กูเติมแล้ว เติมด้วยกู นอกตัวไป
ไปสายแบกไปแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะแบกขึ้นกัน ครับ สายแบก ยางลงไปน้ำกันแท้ครับปูนครับสูดๆปูนครับ แล้วก็ยางไปคำขั้นนี้ครับไปสูดปูนครับ ขั้นนี้ขั้นหนึ่งครับปูดสูดปูนครับ โอเค แบกตามไป สายแบกกับแบกไปครับสายบ้านกับบ้านไปครับ เป็นได้สายแบก คืออยู่ติ สายบ้านครับ สามเครื่องครับผม หนึ่งครับสองครับ สามให้เถอะครับ เดี๋ยวพาเมืองพันเขาครับผม เมล็ดพันธุ์ควบคุมข้าวเปลือกเจ้า พันธุ์ข้าวเจ้าดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับผมจากเกษตรสหกรณ์การเกษตรนาโพครับผม เมืองเม็ดเขาครับ นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นคัดพิเศษควบคุมพิเศษว่าท่าน พิจารณากันเนาะครับ ลักษณะนี้ครับ ครับผม สายหวานครับ บายครับสายหวาน
ไม่น้อยไงหลังเลยเว้ย วาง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 เลยวางเลยวางให้หมดเป็นจังหวะ
อ่า คนเกิดงามๆเขา สายหวานอีกเครื่องนึงครับ ไปเลยอีกเครื่องนึงครับ มาอยากว่านเขาซอยครับ <laughs> ว่าไง มึงมาแบกข้าวลงไปเลย แบกข้าวลงไปเลยมา ตอนนี้ก็ถือว่ามา เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ครับเครื่องหนึ่งอยู่ทั้งพุ่นครับ เครื่องหนึ่งอยู่นี่ครับ อีกเครื่องหนึ่งอยู่พุ่นครับอยู่มุมพุ่นครับ ครับเครื่องหนึ่งอยู่พุ่นไกลๆพุ่นครับ มีนาอยู่ข้างล่างมีซีบิงครับ หายใหญ่ หายนี่ หนึ่งสอง สามหายนั่นครับซีหายนี่ครับ แล้วก็ถึงคล้องอีกไข่หนึ่งครับ สิบห้าปุ๋ยครับ กะ น้าประมาณ เกือบยี่สิบ นาทียี่สิบไร่ครับ มันนี่บ้านยี่สิบไร่ครับประมาณยี่สิบไร่ครับผมว่า เพราะว่าข้างล่างมันสิบหกบวกสิบเจ็ด ถึงอยู่ประมาณสองไร่กว่า เกือบยี่สิบไร่ครับผม มามันนี่สิบห้าปุ๋ยครับ เดี๋ยวพาลงไปเมืองครับ เอาไปบ้านแบบไหนครับ นี่ครับลักษณะเขาเม็ดเขา โอ้ นี่แหละครับวิธีชาวนาครับผม <coughs> ว่านเขาครับ สมัยตะกี้นี่ <coughs> ใช้กระคูครับใช้ถังสี มือวานเอา ทุกมื้อนี้ก็พัฒนาขึ้นน้อยนึงครับผม ยางใส่เครื่องว่านเอาครับ ตะกี้ก็ไถคุ้ยทุกมื้อนี้ก็ไถรถไถครับ สมัยก่อนนี่ไถคุ้ยเอาทั่วสิแล้วแล้วก็ดำเอา สูมื้อนี้ง่ายครับไถมือเดียวว่านมือเดียว แล้วเลย ยับถุงเขาใหญ่บ้อนไปเรื่อยครับผมเพราะว่าค่อยเติมให้พ้นครับ ตอนนี้ก็เกือบ เกือบจะเสร็จแล้วครับเหลืออยู่ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงครับ บ่ทันได้มีแดด สามเครื่องเรือมาให้แล้วกันนะครับผม ไฟหน้ามันสามหน้าขึ้นไปทั้งพุ่นก็เสร็จแล้วครับ นี่สุดท้ายแล้วครับเสร็จแล้วครับ น้องจ้าพ่อนี่ก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ปิดคลิปครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม